สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการตรวจสอบบัญชี Tiktok นะครับว่าบัญชีเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงการตรวจสอบคลิปวิดีโอที่เราทำการอัปโหลดนะครับ ลงมาใน Tiktok เนี่ยนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่า มีตรงไหนผิดพลาดไหมนะครับ ตรงนี้นะครับแอป Tiktok มี ฟีเจอร์หรือว่ามีเมนูใหม่นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตะมาที่รูปสามเหลี่ยมรูปสามขีดตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นมาเลือกที่เมนู TikTok Studio นะครับ แตะเข้าไปเลย นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ มาที่เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ เมนูนี้นะครับ การตรวจสอบบัญชีนะครับ เมนูนี้นะครับก็จะช่วยทำการตรวจสอบบัญชีของเรานะครับ รวมไปถึงวิดีโอที่เราอัปโหลดนะครับ ว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ มีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่านะครับ วิธีการก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ทาง Tiktok เขาก็จะทำการสแกนเห็นไหมครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูก ในกรณีที่บัญชีเราไม่มีปัญหาหรือว่า ในส่วนข้างล่างก็จะเป็นวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไปนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาเขาก็จะติ๊กถูกแบบนี้นะครับให้นะครับ การตรวจสอบนี้นะครับจะทำการตรวจสอบ คลิปของเราเนี่ย30 คลิปย้อนหลังนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ จะมีคลิปหนึ่งนะครับที่มีเครื่องหมายตกใจสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่ทาง Tiktok สแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะ เด้งขึ้นมานะครับ หากว่ามีคลิปไหนมีปัญหานะครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาบอกเราเนี่ยนะครับว่าคุณมี1โพสต์ล่าสุดที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราเจอแบบนี้แล้วเราทำยังไงนะครับ ให้เรากลับไป ดูว่าคลิปไหนนะครับ ที่ถูกจำกัดนะครับ เราก็แตะมาตรงนี้เลยครับโพสต์ที่ถูกจำกัดเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปเลย ก็คือโพสต์นี้นะครับ โพสต์เนี้ยผมทำการ ให้ Tiktok ทำการเขาเรียกอะไรเจนวิดีโอขึ้นมาใหม่ เพื่อทำการ ขายสินค้าออนไลน์นะครับ แต่ว่าทาง Tiktok เขาก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์ ได้รับการแนะนำ หมายถึงว่าทาง Tiktok ก็จะไม่นำส่งคลิปเนี้ยนะครับ ให้คนดู ได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราสามารถทำการลบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ออกจาก โปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับ เพื่อ ป้องกันหรือว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่มากกว่านี้นะครับ เราไม่ต้อง หวงคลิปไว้นะครับ เราสามารถลบได้เลยเนาะ ทีนี้นะครับ วิธีการนี้ก็จะช่วยนะครับ ให้เราเช็คว่า วิดีโอไหนเราถูกจำกัดบ้างนะครับ แล้วก็สามารถ ป้องกันความปลอดภัยให้กับบัญชี Tiktok ของเราได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ หากว่า มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆของเราก็จะได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ